ครับ นี่ก็ <coughs> เริ่มต่อไฟลองดูแล้วนะครับว่าความแรงมันออกมาไหม ตัวรีโมทเนี่ยจะมีแผ่น พลาสติกนะครับ เนี่ยตัวนี้ กั้นไว้ระหว่างทาง ไม่ให้ถ่านทำงาน เดี๋ยวแบตจะหมดก่อนที่จะมาถึงเรานะครับ ลองกด หรือถ้าไม่ใช้รีโมทก็ใช้กดเอาก็ได้ นี่ ก็กดก็ได้นี่ H I level low middle high นี้ swing ผมก็ไม่เห็นมันสวิงนะ อ๋อสวิงครับ อืมโอเค มันเตือนนะครับร้องว่าน้ำหมดนะครับตืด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  ไฟมันก็จะขึ้น นี่โอโซน นี่เวลายังไม่กดลองกดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมง หรือไม่กดใช้เวลาก็ได้ สำหรับ แรงลมก็ แรงใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำดูครับเราจะดูว่ามันจะเย็นแค่ไหน โอเค